ก็นี่คืออุปกรณ์หนึ่งที่อาจจะเป็นสื่อในเรื่องของที่จะไปเสริมของอสมนมแม่ที่จะไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนได้
ค่ะ แล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้ด้วยไงคะคือก่อนหน้านี้เราไม่ได้มีนวัตกรรมตรงนี้แต่พอเราทำตรงนี้
อืม อ๋อนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมเลย
นวัตกรรมเรามีการอบรมสอนคนที่สนใจค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เข้าร่วมอบรมเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยใครที่สนใจแล้วพอเรามีออเดอร์เหมือนกับสั่งผ่าน
ครับ
ชมรมอย่างนี้ค่ะเราก็จะ ชวนกันมาทำเสร็จแล้วก็แบ่งปันผลกำไรให้เขาทางชมรมก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะจัดสรรให้เราเท่าไหร่เราไม่เรียกร้อง
ครับ อืม อืมครับ
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชน
ครับห้องนี้คือห้องสายสัมพันธ์รักครอบครัวเทศบาลเมืองชุมพรก็เหมือนเป็นจุดนัดพบที่บรรดาอสมนมแม่เนี่ยจะมาพูดคุยกันมาพบปะมาแลกเปลี่ยนกันมาแชร์ความรู้กัน
ทุกเดือนค่ะทุกเดือนเราจะมีการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในห้องนี้ทุกเดือนวันที่20
ครับ ครับ เดือนละอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
ค่ะทุกวันที่ 20ของทุกเดือนแต่ถ้าวันที่20ติดวันหยุดเราก็จะเลื่อนขึ้น
ทุกวันที่ 20 ทุกวันที่20 ของเดือน ขยับไป
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมกลายเป็นรวมกลุ่มกันเหมือนเป็นชมรมเป็นอะไรเลยหรือเปล่าครับ
เป็นชมรมค่ะชื่อชมรมไงคะชมรมสายสัมพันธ์รักครอบครัว
ครับ ชมรมสายสัมพันธ์รักครอบครัว
ค่ะ
น่ารักมาก มีคำว่าอสมนมแม่เนี่ยที่มาของชื่อเป็นไงครับดูผมฟังดูน่ารักดูเก๋ดีครับ
แล้ว สายสัมพันธ์รักเหรอคะ
ที่มาของคำว่าอสมนมแม่เนี่ยครับ
อ๋ออสม.ก็มาจากกลุ่มเป้าหมายเดิมของเราก็คืออาสาสมัครที่เรามีอยู่แล้วแต่เราอยากจะเน้นเฉพาะด้านไงฮะก็คือปกติเราจะมีหลายๆด้านในเขตของเทศบาลอย่างเช่นอสม.ที่ดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยเรื้อรังอะไรพวกนี้ค่ะแต่อันนี้ก็คือเฉพาะในเรื่องของนมแม่
ครับ อืม ครับ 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 อืม
ที่ผ่านมาเรามีผลงานเด่นเยอะแยะนะคะก็คือมีที่เป็นที่ศึกษาดูงานจากหลายๆที่
ครับ อืม มีอะไรบ้างครับเด่นๆครับ
ที่มา ที่ให้ของที่ระลึกอะไรพวกนี้ค่ะก็คือมาจากเพชรบูรณ์
อืม เห็นมาจากเพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
เพชรบูรณ์ในบ้านเกิดผมเลยครับ
อะไรเหรอคะ
เพชรบูรณ์ครับ
นี่ค่ะ
มาไกลจากเพชรบูรณ์เลย
มาจากเพชรบูรณ์ก็ให้ของที่ระลึกแล้วก็มีจากหลายๆที่ในบอร์ดที่เราจัดไว้ให้อะค่ะก็จะมีจากหวายเหนียวเมืองกาญบ้างจากในเขตเมืองชุมพรเองก็คือโรงพยาบาลปากน้ำหลังสวน
ครับ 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 ครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลรอบข้างวังไผ่พวกนี้ค่ะมาดูพวกเราหมดเลยแม้กระทั่งโรงพยาบาลชุมพรเองนะคะก็จะส่งอสม.มั่งส่งเจ้าหน้าที่ตึกงานสูงมาดูงานเราเมื่อปลายปีที่แล้ว
ครับ ครับ อืม ครับ
65 คน
ครับ
ก็คือมีมาตลอดค่ะที่มาดูงานกับเรา
ครับ
เพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะคือทำครบวงจรนี่คะ
ก็น่าสนใจ ครับ
ก็คือตั้งแต่ดูแลเด็กตั้งแต่ไม่คลอดก็เหมือนที่บอกคือตั้งครรภ์แต่พอหลังคลอดเสร็จเราก็ดูแลต่อ
ครับ คือดูแลตั้งแต่ไม่คลอดก็เหมือนว่าเรารับฝากครรภ์ด้วย
และฝากครรภ์ด้วยค่ะ
อ๋อเหมือนคลินิกเลย
ค่ะ
ครับ ก็เหมือนรับฝากพิเศษเหมือนคลินิกทั่วไป
ทุกวันศุกร์ ทำค่ะแต่ว่าถ้ากรณีเจอปัญหาอย่างเช่นความผิดปกติต่างๆเราก็จะส่งต่อโรงพยาบาลชุมพรก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลพี่เลี้ยงของเรา
อืม
ซึ่งเขาจะมีแพทย์เฉพาะทางมีเครื่องไม้เครื่องมือที่มากกว่าเรา
ครับ
ถ้าปกติเราจะรับฝากที่เราหมดแต่ถ้าพอเราเจอว่าเจอความผิดปกติอย่างเช่นท้องไม่โตหรือว่าเด็กดิ้นน้อยลงเราก็จะส่งต่อค่ะจะ
อืม คือเราก็จะส่งต่อ refer ไปที่โรงพยาบาล
refer
อืม
เพราะถือว่าเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเราโดยตรง
ครับ ที่นี่เป็นห้องทำงานของสายสัมพันธ์รักครอบครัวแล้วก็เป็นที่ตั้งของชมรมด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของแม่และเด็กด้วยครับ
นมแม่ค่ะคือถ้าผู้หญิงอย่างเช่นหลังคลอดคุณสงสัยว่าคุณจะแก้ปัญหาเก็บนมไม่ให้ลูกกินอย่างเช่นแม่ทำงาน3เดือนใช่ไหมคะพอครบกำหนด3เดือนจะทำยังไงให้ลูกกินนมแม่ได้6เดือน
อ๋อ ครับ
หลังจากที่เหลือ3เดือนคุณจะวางแผนการเก็บนมธนาคารนมของคุณยังไง
อันนี้ในโรงบอกที่เขาเก็บไงเผื่อว่าคุณพ่อมือใหม่ทั้งหลายจะได้ศึกษาเรียนรู้เลยครับ
ก็คืออย่างเช่นต้องนมแม่เอ๊ยนมแม่ใช่ไหมคะเก็บได้ในแต่ละที่อุณหภูมิต่างกันก็อายุก็จะต่างกันอย่างเช่นตู้เย็น
ครับครับ อืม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  คือเก็บในแต่ละที่ อายุแตกต่างกันก็คือจำนวนวันที่จะใช้เนี่ย
ใช่ค่ะขึ้นอยู่ความเย็นของอุณหภูมิของตู้เย็นที่เก็บถ้าเป็นช่องฟรีซเราจะเก็บได้3เดือนในตู้เย็น
อืม ครับ ครับ โอ้ช่องฟิตนี่3 เดือนเลย
ค่ะ
โอ้ฟิต3 เดือน
ช่อง2ประตูนะคะต้องเป็นตู้เย็น2 ประตู
ครับผมจดไว้เผื่อได้เป็นคุณพ่อครับฟิต3 เดือน
<chuckles> แต่ถ้าเป็นห้องปกติเหมือนช่องธรรมดาที่เราแช่ของเราจะให้แค่วันเดียว
ครับ อ๋อหนึ่งวันหนึ่งวันอันนั้นก็เหมือนวันวันต่อวัน
แล้วก็ใต้ช่องฟรีซถ้าใต้ช่องฟรีซเราจะให้แค่2วัน
ครับ อืม
ที่ฝาตู้เย็นเราห้ามแช่ ค่ะแต่ถ้าเป็นเก็บแบบว่าใส่เหมือนตู้ไอติมตู้แช่แข็งอย่างเดียวไม่มีการเปิดเลยเราให้ได้ถึง1ปี
อ๋อ โอ้
ค่ะ ที่ผ่านมาที่ของเราในพื้นที่ของเราเนี่ยมีแม่ที่มีความตั้งใจสูงมากอย่างเช่น3เดือนแรกอยู่ที่ชุมพรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พอ3เดือนหลังกลับไปทำงานกรุงเทพระหว่างนั้นเขาจะเก็บธนาคารนมของเขาไว้ก็คือฝากไว้กับบ้านญาติๆข้างๆแต่พอเขาไปทำงานกรุงเทพเหลืออีกสักไม่เท่าไหร่จะครบ6เดือนเนี่ยเขาอุตส่าห์ฝากนมมากับรถทัวร์ค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับพอฟังเหมือนว่ามันเก็บได้1 ปีเนี่ยแสดงว่าการให้นมแม่นี่ก็มีความสำคัญมาก
คือ หลักการเก็บกับวิธีการใช้จะต้องทำให้เป็นให้ถูกต้องเพราะถ้าเราเก็บไม่ถูกต้องเด็กก็จะกลายเป็นว่าได้นมที่ไม่มีคุณภาพสารอาหารอาจจะฝ่อสลายถึงไม่บูดไม่เน่าก็จริงค่ะแต่สารอาหารอาจจะไม่ครบถ้วนใช่ไหมคะถ้าเราเก็บไม่ถูกหลักการเหมือนปกติถ้าเราเอาจากช่องฟรีซมาเราจะให้ลูกกินพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ อืมอืม ครับครับ ครับ
น้ำนมเราต้องเอามาพักไว้ในช่องธรรมดาไว้ 1คืนเหมือนน้ำอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อต้องมีขั้นตอนด้วยครับ
ค่ะเหมือนกับน้ำเงี้ยช่องแข็งแล้วเอามาไว้ช่องปกติก็จะละลายเป็นน้ำแต่พอเป็นน้ำเสร็จเราจะให้ลูกกินพรุ่งนี้ใช่ไหมคะเราค่อยถึงเอาออกจากตู้เย็นแล้วมาแช่ในน้ำอุ่น
ครับครับ ครับ ครับ
สาเหตุที่ต้องแช่ในน้ำอุ่นก็เพราะว่าเด็กจะได้รับอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับตัวนมแม่
อืมอืม
แล้วข้อสำคัญวิธีการป้อนก็สำคัญเพราะถ้าเรารู้ว่าเก็บอย่างนี้แต่เราให้ลูกไม่เป็นเดี๋ยวลูกก็ไปติดขวดนมไปติดจุกยาง
ครับ ครับ
เราก็ต้องมีวิธีการสอนเขาอีกว่า
อืมอืม
ทำยังไงไม่ให้ลูกติดจุกยางต้องป้อนกับแก้วนะวิธีป้อนกับแก้วต้องป้อนอย่างนี้นะห่อตัวเด็กให้เรียบร้อยเวลาป้อนจะต้องไม่เทใส่ปากเด็กให้เด็กใช้ลิ้นตวัดแค่วางที่
อืม อืมอืม
มันจะเป็นรายละเอียดเยอะแยะค่ะแต่ว่าคือเราต้องอาศัยเป็นทักษะ
โอ้โห ครับ ครับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยยากเหมือนกัน ผมเห็นมีภาพหนึ่งเขาบอกนมแม่ให้ได้ทุกที่ทุกเวลา
ทุกเวลาค่ะ
ครับเหมือนตัวนี้เทรนจักรยานในกำลังฮิตนี่
Bike for mom
ครับ Bike for Mom คือจักรยานก็บนจักรยานให้นมแม่ได้ด้วย
<chuckles> คือความหมายที่เราสื่ออันนี้นะคะ เราอยากจะให้เห็นว่านมแม่ให้ได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆ
ครับ
คือถ้าเป็นให้นมผสม เราต้องใช้ขวดใช่ไหม
ครับครับ
ขวดจะต้องมีการนึ่งเป็นการฆ่าเชื้อให้ได้รับ
ครับ
คือไงอะ คือฆ่าเชื้อไม่ให้เด็กท้องเสีย
ครับ
แต่ถ้าเป็นนมแม่เนี่ย เราควักเมื่อไหร่กินได้ทันทีไม่ต้องมีการนึ่ง
โอ้ พูดง่ายคือควักเลยนะโอ้โห
ไม่ต้องฆ่าเชื้อค่ะ
ผมเขินแทนเลย
อันนี้ก็จะเป็นหมอนนะคะเป็นหมอนที่เราให้นมแม่
ครับ
เหมือนกับว่าเวลาเรานั่งอุ้มอย่างเดียวเราก็จะเมื่อย
ครับ
ก็จะมีหมอน support ช่วย
ตอนแรกผมมองเห็นเป็นขนมผมก็เฉยๆแต่พอรู้ว่าเป็นของคุณแม่เนี่ยก็รู้สึกเขินๆพอสมควรเหมือนกัน
ที่เราไม่โชว์ทุกอย่าง
วันนี้อสมนมแม่เนี่ย ฟังเราพูดคุยกันก็บางท่านเนี่ยตั้งใจฟังอย่างดีทีเดียวก็เหมือนเป็นการทบทวนความจำไปด้วยผมเองพอพูดคุยกับพี่จิ๊กเนี่ยผมก็ได้ความรู้ไปด้วยมันมีการฝึกอบรมให้กับคุณแม่มือใหม่หรือว่าที่คุณพ่อมือใหม่บ้างไหมครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นหลักสูตรของโรงพยาบาลกับศูนย์อนามัยค่ะเวลาที่ว่าภรรยาไปฝากท้องใช่ไหมคะเขาจะเรียกว่าเป็นห้องโรงเรียนพ่อแม่เขาจะมีการสอนตรงนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับครับ อืมอ๋อมี โรงเรียนพ่อแม่นี่ผมได้ยินชื่อโรงเรียนใหม่ชื่อหนึ่งแล้วโรงเรียนคุณพ่อคุณแม่
ก็คือระหว่างที่ว่าภรรยาไปฝากท้องอะค่ะ ก็จะมีการให้ความรู้ในเรื่องของการเป็นพ่อเป็นแม่อะค่ะ
ครับ อืมน่าสนใจ มีคำหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อย คำว่าเยี่ยมบ้านที่มาที่ไปเป็นยังไงครับภารกิจเป็นไงบ้าง
ค่ะ เยี่ยมบ้านของเรานะคะ เราจะมีพิเศษ ก็คือถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาอาจจะเยี่ยม
ครับ
3 ครั้ง
ครับ
ตามตัวชี้วัดของกระทรวงสาธารณสุขแต่ของเราเนี่ยเยี่ยมถึง
ครับ
6 ครั้ง
ครับ
สาเหตุเพราะว่า 1 เราต้องการให้แรกเริ่มเลย หมายความว่าพอเรารู้ว่ามีเด็กหลังคลอดปุ๊บ เรารีบลงเลย
ครับ
เพราะถ้าเราไม่รีบลงเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่พอไปถึงเด็กกินนมขวดแล้วจะแก้ปัญหายากละ
อืม นี่เป็นการปฏิบัติการเชิงรุกเหมือนไปเป็นพี่เลี้ยงกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่หรือบางท่านอาจจะมีลูกหลายคนแล้วก็เหมือนไปช่วยไปเสริมไปเติมไปเต็มให้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วที่เราเยี่ยม 6 ครั้ง เพราะเป้าหมายหลักของเราคือเราต้องการให้เด็กได้กินนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน
อ๋ออย่างน้อย6 เดือน
คำว่านมแม่อย่างเดียว 6 เดือนคือไม่ให้น้ำเลยนะคะต้องเป็นนมอย่างเดียว
อืม อืม
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราจะมีการมอบโล่ให้แม่ที่สามารถทำได้สำเร็จ
อืม ครับ
ก็คือเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียว 6 เดือน
เหมือน
เราจะมีการมอบโล่ตั้งแต่ปี 54 จน
ผมย้อนไปนิดเมื่อสักครู่ที่เราพูดกันถึงว่าการเก็บรักษานมแม่มีอายุตั้งแต่วันสองวันไปจนถึงเป็นปีเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ อือฮึ
ท่านที่บอกต้องไปทำงานไม่มีเวลาอยู่ไกลนี่กลายเป็นข้ออ้างไปแล้วสำหรับปัจจุบันนี้
จริงๆแล้วต้องได้ใจมาก่อนค่ะ คือถ้าคุณใจไม่มาไปสอนไปบอกยังไงเขาก็
อ๋อ คือถามง่ายๆถ้าคุณรักลูกจริงต้องให้นมด้วยนมแม่
ทุกคนบอกว่ารักลูกหมดค่ะ
ครับ
แต่ว่าความทุ่มเทจริงๆอ่ะเราจะวัดได้จากตรงนี้เหมือนกันค่ะเพราะบางคน
อืม ครับ อืม
คือไม่ใช่บางคนแหละ ทุกคนจะบอกว่าฉันรักลูก
ครับ
แต่ทั้งที่ทั้งนั้นพอให้ลูกดูดสักพักหนึ่งดูดผิดวิธีสมมุติว่าดูดผิดวิธี
อืม
นมแตก
ครับ
หัวนมเป็นแผล ไม่เอาแล้ว
อืม
นมคัดลูกดูดไม่หมดทำให้นมคัดพอนมคัดไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วแต่พอเราลงไปช่วยแก้ปัญหาแม่ที่มีใจก็เยอะนะคะอย่างเช่นบางคนสั้นจริงๆสั้นแบบชนิดไม่โผล่ออกมาเลยเนี่ย
อืม อืมๆๆ อืมๆเดี๋ยวผมถามปัญหาของผู้หญิงบ้างการที่เด็กทารกดื่มหรือดูดนมแม่เนี่ยมันจะทำให้ เสียทรงเสียอะไรไปเพราะบางคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะเดี๋ยวบรรดาคุณพ่อเนี่ยจะไม่ชอบไม่รักบ้าง
ไม่จริงค่ะ ดูดนมแม่นะคะมีประโยชน์ทั้งต่อแม่และต่อลูกนะคะต่อลูกก็คือที่สำคัญที่สุดนอกจากในเรื่องของสารอาหาร
ครับ อ๋อ ครับ
สารอาหารเราทราบกันอยู่แล้วนะคะเด็กที่กินนมวัวกับเด็กที่กินนมแม่เนี่ยสารอาหารต่างกันอยู่แล้วสารอาหารสำหรับวัวก็คือเป็นพวกโมเลกุลใหญ่ๆใหญ่เพราะสัตว์เป็นสัตว์ตัวใหญ่
ๆครับ ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาการย่อยการดูดซึมมันไม่ตรงกันอยู่แล้วแค่อยู่ได้แต่ไม่ใช่ดีที่สุด
อืม
แต่ถ้านมแม่นี่คือคนกับคนหนึ่งได้ในเรื่องของภูมิคุ้มกัน
อืม ครับ
ลดอัตราการเป็นมะเร็ง
ครับ
มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ลดหมดเลยและที่สำคัญ
อืมครับ
สัดส่วนของแม่สังเกตดูนะคะ
ครับ
แม่ที่ลูกกินนมตัวเองเนี่ยไขมันส่วนเกินไม่ว่าจะต้นขาหน้าท้อง
อืมคือพูดง่ายๆรูปร่างจะดีขึ้นอืม
จะรูปร่างดีเพราะว่าไขมันส่วนเกินไม่ว่าต้นขาหน้าท้องอะไรทั้งหลายแหละก็จะถูกดึงมาสร้างเป็นน้ำนม
ครับ ครับ ครับ
แม่ก็จะหุ่นดีแต่ถ้าเมื่อไหร่แม่บอกว่า
อืม
ไม่ให้ดูดดีกว่า นอกจากในเรื่องของลูกในเรื่องของแม่แล้ว
อืม
เงินทองก็ยังต้องเสียเพิ่มขึ้น
อืมเพราะฉะนั้นคุณแม่ทั้งหลายต้องคิดใหม่
คิดใหม่
ครับพี่จิ๊กครับเราพูดคุยกันมานานพอสมควรมีอะไรจะเติมเต็มเรื่องของชมรมสัมพันธ์รักครอบครัวของเทศบาลเมืองชุมพรบ้างครับ
ในส่วนของเทศบาลเมืองชุมพรนะคะตอนนี้ก็คือเราลงปฏิบัติการเยี่ยมบ้านให้ความรู้ให้คำแนะนำก็คือจากเมื่อก่อนในความรู้สึกของเราก็คือชาวบ้านไม่ค่อยเปิดใจยอมรับอสม.
ครับ ครับ ครับ
แต่พอตอนนี้พอเราลงไปเนี่ยทัศนคติทุกอย่างเปลี่ยน
ครับ
พอเขาลงไปแล้วแม่บางคนลูกคนที่1ไม่เปิดใจ
อืม
ลูกคนที่2ลูกคนที่3ผ่านไป
ๆครับ
โอเคกับเรามากเลยค่ะ
ครับ
แถมยังบอกต่อเพื่อนบ้านบอกว่า เขาทำได้จริงๆนะเหมือนบางคนพยาบาลที่เกษียณไปแล้วค่ะ
ครับ ครับ
มีหลายรายนะคะที่ว่ามีลูกมีหลานสะใภ้อะไรพอคลอดตามอสม.นมแม่ของเราไปเลยเธอช่วยไปทำให้ฉันหน่อยเธอช่วยไปทำให้ฉันทีไปช่วยฉันทีพยาบาลไม่ได้หมายความว่าจะต้องเก่งทุกคนนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืมครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าคุณอยู่ด้านไหนสาขาไหน
อืมชำนาญการเฉพาะด้าน
ชำนาญการเฉพาะด้าน
ครับ
ซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นทักษะเราก็เลยอยากจะให้
ครับ
โครงการกิจกรรมดีๆตรงนี้ค่ะ
ครับ
มีต่อไปในการที่จะดูแลช่วยเหลือเพราะว่าอัตราการเลี้ยงลูกของนมแม่ในเขตเมืองเนี่ยจะต่ำถ้าเทียบกับชนบท
ครับ ครับ ต่ำครับ อืม
ชนบทเป็นยังไงเด็กส่วนใหญ่กินนมแม่แต่ในเมืองแม่ส่วนใหญ่ต้องทำงานนอกบ้าน
ครับ ครับ
เรายุ่ง ยากมากนะคะจากปีแรกที่เราเริ่มทำ
ครับ
33.33%
ครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาเป็น 52
อืม
เราใช้เวลาในการทำเข้าปีที่5
ครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่จิ๊กครับที่มาให้ความรู้ใหม่ๆผมด้วยนะครับรวมถึงเป็นการทบทวนความรู้ของบรรดาอสมนมแม่ด้วยวันนี้เราจะสังเกตว่าอสมนมแม่เนี่ยมาในเสื้อสีส้มเวลาการปฏิบัติหน้าที่ก็ใส่เสื้อชุดนี้ใช่ไหมครับ
เวลาปฏิบัติการเนี่ยเราไม่ strict ค่ะแต่ข้อสำคัญหมายความว่าเวลาเราทำกิจกรรมอย่างเช่นเราไปออกบูธให้ความรู้หรือไปออกนิทรรศการที่ต่างๆที่ผ่านมาเราออกนอกสถานที่นะไม่ว่าตามโรงแรมตามห้างสรรพสินค้าสถานที่ราชการเราไปมาหมด
ครับ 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 อืม
เราก็จะให้ใส่เสื้อทีม
อืมเป็นเสื้อทีม
แต่ถ้าเวลาลงปฏิบัติการในชุมชนเหมือนวันนี้เราไปแล้วพรุ่งนี้เสื้อเรายังไม่แห้งเราก็ไม่ซีเรียส <chuckles>
ครับ อืม ครับ ก็ขอบคุณพี่จิ๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของชมรมสัมพันธ์รักครอบครัวเทศบาลเมืองชุมพรขอบคุณอสมนมแม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่จิ๊กด้วยครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่เราพูดคุยกับพี่จิ๊กกันแล้วนะครับช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับทางผู้ดูแลในฐานะที่เป็นประธานชมรมและคณะกรรมการกันบ้างสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทราบว่าเป็นประธานชมรมด้วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่ออุดมโหมดเจริญค่ะ เป็นประธานชมรมสายสัมพันธ์รักแห่งครอบครัวเทศบาลเมืองชุมพรค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อนุ้ยค่ะ
นี่เชิญท่านรองครับ
นางเบญจวรรณแก้วละเอียดค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้าติ๋มค่ะ เป็นรองประธาน
ครับครับเวลาเราลงพื้นที่เนี่ยเราไปเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างหรือมีอะไรที่เราจะสื่อสารกับบรรดาคุณแม่บ้างครับ
ก็ ลงพื้นที่ถ้าเรารู้ว่ามีหญิงหลังคลอดที่ไหน เราก็ต้องรีบไปเยี่ยมให้เร็ว
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเราไปเยี่ยมช้าเนี่ย ปัญหาก็คือให้นมขวดไป
อืม
คุณยายคุณย่าก็จะบอกว่าน้ำนมไม่พอ
ครับครับ
น้ำนมไม่พอ มีอยู่รายหนึ่งก็ไปเจอก็ซื้อนมแล้ว เตรียมจะชง
อืม
อันนั้นคือเราไปเยี่ยม
เอายังไงเราบอกเขายังไงครับในเมื่อเขาซื้อนมแล้วเราบอกเขายังไง
รอบที่2 แล้ว ค่ะ ก็บอกว่า ทำไมคุณยายถึง จะชงนมล่ะคะ เขาก็บอกว่า
อืม
กลัวน้ำนมไม่พอ
อ๋อ
ค่ะ เข้าใจค่ะ คุณว่าคุณยายคิดว่าอยู่ในเต้าแล้วมันมองไม่เห็นไม่เห็นนมชง
อืมครับ ครับ
3 ออน 4 ออนมันมองเห็น
ครับ
อยู่ในเต้ามันมองไม่เห็น แล้ว ก็ได้ถามไปว่า แล้วลูกถ่ายบ่อยไหม ฉี่บ่อยไหม
ครับ
เขาก็บอกว่าถ่ายบ่อย ฉี่บ่อย งั้นเด็กได้นมแล้ว
อืม
ถ้าไม่ได้เขาก็ไม่ถ่ายไม่ฉี่
ครับ
คุณยายว่าถูกไหมคะ เขาบอกว่าเออจริง อ่ะงั้น
ตอนที่เราบอกเขาเนี่ยเราแย้งเขาเนี่ยท่าทีเขาเป็นไงท่าทีคุณยายเป็นไง
ดีรับฟังค่ะ รับฟัง เพราะว่าความรู้สึกเขาก็อยากให้ลูกกินนมแม่
อ๋อ
แต่ความรู้สึกของยายคือกลัวไม่พอ
ครับ ครับครับ
ค่ะความรู้สึกตรงนี้ก็เลยมันก็ไม่ยากที่ จะดึงให้เขามาเลี้ยงนมแม่อย่างเดียว มันก็ไม่ยาก
อืม
ก็บอกคุณยายว่านมที่ซื้อมาก็ไม่ต้องเสียดาย ให้หมาให้แมวไป เขาก็โอเค
อืมเขาไม่รู้สึกขัดขืนไม่เถียงเรานะครับ
ก็รายนี้ก็ ไม่ค่ะ ไม่
ครับท่านรองนะครับเวลาลงพื้นที่เนี่ยไปเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในการปฏิบัติหน้าที่บ้างครับในฐานะเป็นอสมนมแม่ชื่อนี้เก๋มากครับอสมนมแม่
ก็ส่วนมากก็อย่างที่ประธานเขาพูดแล้วนะคะเขากลัวว่านมจะไม่พอเพราะคุณแม่เขาต้องไปทำงานทีนี้เราก็ต้องบอกว่าถึงไปทำงานก็จะต้องมีวิธีที่ว่ามีการเก็บนมไว้
ครับครับ อ๋อ ครับอืม
แล้วก็พอถึงเวลาก็เอามาให้ลูกดื่มอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องอธิบาย
ครับเราได้บอกเขาไหมครับว่าเก็บนมนี่เก็บยังไง
บอกค่ะบอกว่าต้องเก็บในตู้เย็นก็มีประตูเดียวกับสองประตูตู้เย็นนะคะแล้วก็จะระยะเวลาเท่าไหร่มันจะมีถุงค่ะมีถุงเก็บนมและในถุงนี้ก็จะมีบอกวันเวลา
ครับ อ๋อ อ๋อ ครับครับคือถุงเก็บนมนี่หาซื้อได้ที่ไหนหรือมีจำหน่ายทั่วไป
หาซื้อได้ที่มีจำหน่ายที่ร้านที่ท้องตลาดทั่วไปมีค่ะมีขายแล้วก็จะต้องเขียนไว้ว่าวันที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะต้องมีแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้
ที่ร้านทั่วไปร้านค้าทั่วไปครับ อ๋อนั่นคือเป็นวิธีการเก็บนมแม่ไว้ให้เพียงพอต่อบรรดาลูกหลาน
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของชมรมสายสัมพันธ์รักครอบครัวเทศบาลเมืองชุมพรครับวันนี้ขอบคุณท่านประธานครับขอบคุณท่านรองครับยังมีรายละเอียดอะไรที่สงสัยนะครับสามารถสอบถามได้ที่ชมรมได้นะครับซึ่งตั้งอยู่ชั้นหนึ่งอาคารโอท็อปเทศบาลเมืองชุมพรครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวี รายการต่อไปเทปต่อไปจะมีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมนั้นสามารถติดตามชมก็ได้ท่านผู้ชมที่ชมสดๆไม่ทันยังสามารถชมทาง YouTube ได้นะครับติดตามชมย้อนหลังได้ทางออนไลน์วันนี้เวลาหมดลาไปก่อนขอบพระคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ